ค่ะท่านผู้ชมคะคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนารวมพลังของอาจารย์สมยศของลุงหมานและหนุ่มโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับเสาร์นี้เป็นเสาร์ของวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปลายเดือนแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะอีกบ่กี่มื้อ รัฐบาลไทยก็สิออกนะคะเนาะสำหรับมื้อนี้เป็นคิวของรัฐบาลลาวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาคลิปนี้สิเป็นคลิป ร่วมพลังระหว่างอาจารย์สมยศกับลุงหมานเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวก่อนสิไปมึงงวดมื้อแลงนี่เมื่อมึงงวดที่แล้วซะก่อนว่า ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศกับของลุงหมานเป็นจังไดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมคะงวดที่แล้วของอาจารย์สมยศ ของอาจารย์สมยศ ก็เข้าที่ วิ่งลูดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะวิ่งลูดหนึ่ง วิ่งลูดหนึ่งเข่าแต่ว่าตูจับคู่บ่เข่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะนี่ค่ะ วิ่งลูดหนึ่งเข้าเพราะว่าเลขออกสามหนึ่งศูนย์ก็หกสาม นะคะ อันนี้คือผลงานของ อาจารย์สมยศเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เข้าที่ลูดหนึ่งนะคะต่อไป ของ เอ่อลุงหมาน ของลุงหมานวิ่งลูดที่ สามสี่ห้า ปรากฏว่า เข้าที่สามเนาะค่ะเนาะ เลขออก หกสาม ถ้าผู้ใดวิ่ง ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ วิ่งสามสามได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะนี่ค่ะ มีแต่สามหาบ่มีสามหกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เป็นผลงานเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ตัดสินใจเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เอ่อจังไดก็แล้วแต่เป็น เอฟ ซี เป็น เอ่อเซียนที่ท่านผู้ชม ตามมาตลอดคืออาจารย์สมยศก็ของลุงหมานเนาะค่ะเนาะเอาไปมึงงวดนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะว่าสิมีตัวใดเนาะค่ะเนาะ เอ่องวดนี้เริ่มต้นที่ของอาจารย์สมยศเนาะค่ะเนาะลาวพัฒนาอาจารย์สมยศ บนล่างอาจารย์ว่าบนล่างนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อวิ่งลูดที่สามกับแปดวิ่งลูดที่สามกับแปด สามก็มีเจ็ดสามหนึ่ง สามหนึ่งเน้นสามห้าเบาสามแปดเน้น ส่วนแปดก็จะมีแปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้า ตัวกันพร้อมด้วยค่ะท่านผู้ชมสามสามนะคะ ตัวกันระหว่างสามสามเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะอาจารย์บอกว่าปังแน่นอน นี่คือตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของอาจารย์สมยศกับหลายตัวกันท่านผู้ชมค่ะเลขสองตัวมีหกชุด เลขสามตัวมีชุดหนึ่ง ท่านผู้ชมที่มักที่ชอบกระจัดถ้าขัดกระพานเนาะค่ะเนาะผู้ใดที่เขามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้บ่พลาด ข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มื้อแรกนี่สองทุ่มครึ่งค่ะท่านผู้ชมขาเจอกันค่ะท่านผู้ชมขา เอ่อเลขเลขสามนะมาตลอดค่ะท่านผู้ชมขา เที่ยวนี้อาจารย์สมยศเพิ่นก็ให้วิ่งสามกับแปดเนาะค่ะเนาะ มีสามหนึ่งสามห้าสามแปดสามสามแปดสามแปดเจ็ดแปดเก้า จัดไว้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่คือตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สมยศ ต่อไปของลุงหมาน ตัวเลขแนวทางของลุงหมานกับท่านผู้ชมค่ะให้วิ่งรูดที่เก้าลองที่ศูนย์นะคะ วิ่งรูดที่เก้าลองที่ศูนย์อันนี้คือเต็มสูตรเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าบ่เต็มสูตรที่มีแค่สี่ชุด แอดก็เลยเอาเต็มสูตรลงให้ท่านผู้ชมเลยเพราะว่า เที่ยวที่แล้ว ลงบ่เต็มสูตร เอาแค่สี่ตัว ถ้าเต็มสูตรคือหกตัวเพราะฉะนั้นเอาหกตัวไปเลยมันก็บ่หลายเท่าไหร่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ คอยท่านผู้ชม เอฟ ซี พิจารณาตามนี้นะคะนี่ค่ะ พิจารณาตามนี้เลยตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานในตารางมีเก้ามีศูนย์มีห้ามีหกนะคะตัวเด่นของลุงหมานคือเก้ากับศูนย์เด่นที่สุดคือเก้านะคะ เอ่อตารางที่เสียวมาประกบแล้วเอิ่นตารางเกิดมีสี่มีห้ามีหกนะคะ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นี่คือตัวเลขแนวทางของ ลุงหมานนะต่อด้วยตัวเลขแนวทางของหนุ่มโชคค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้แอดเจ้าลงสามสำนักเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของหนุ่มโชค เว้าพื้นน้อยบ่ต้องเว้าถึงเลยเข้าทุกมือเข้าทุกน้อยค่ะท่านผู้ชมค่ะ เมื่อคืนนี้แอดลงน้อยเพิ่นไปแล้วนะคะอันนี้คือต่ำลาว ลาวพัฒนาของหนุ่มโชคแอดจะเอามาลงใส่กับของลุงหมานใส่กับของอาจารย์สมยศนะคะท่านผู้ชมค่ะจังสิบ่ได้เสียเวลาหลายเพราะว่า ตัวเลขแนวทางถ้าสมมุติว่าสายแอดก็บ่ได้ลง คือคือเวลาที่สิมาอัดคลิปมันหน่อยค่ะท่านผู้ชมค่ะแอดก็เลยใส่วิธีการ เอาลงด้วยกันเลยนะคะเป็นตัวเลขแนวทางลาวพัฒนารวมพลังไปเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิมีอาจารย์สมยศมีของลุงหมานมีของหนุ่มโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอ่อหนุ่มโชค เป็นสูตรครอบจักรวาลค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพิ่นบอกว่าวิ่งรูดที่สามกับศูนย์กับหนึ่งเน้นที่สุดคือสาม ตัวเลขที่เพิ่นจับคู่ให้มีศูนย์ สี่ สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง ห้าสองหกสี่สองหกสามหนึ่ง หกสามเจ็ดห้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้คือตัวเลขแนวทางของ หนุ่มโชคลาวพัฒนาวันนี้นะคะสรุปแล้ว คลิปนี้ มีของหนุ่มโชคของลุงหมานของอาจารย์สมยศเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะแคปหน้าจอเลยนะคะ ค่ะแคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอเลยค่ะ คือกันบอก็ของลุงหมาน หลักศูนย์คือกันนี่ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะศูนย์สี่ตรงกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ศูนย์สี่ตรงกับของลุงหมานนะคะ ศูนย์สี่ตรงกันอ้าว ตรงลังคากับเขาลังคากับพวกเขาแล้วแต่ มือมันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าสามสามตรงกันเยอะนะคะ ก็ของหนุ่มโชค สามหนึ่งตรงกัน สามหนึ่งตรงกันด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะสามหนึ่งตรงกัน นี่คือชนนี่คือชน สามอะไรอีก สามห้าสามแปด แปดสามบ่มี สามเจ็ด บ่มี อ่าสรุปว่าชนกันก็ของลุงหมาน ศูนย์สี่ชนก็ของ อาจารย์สมยศคือสามสามหนึ่งนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่าท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณานะคะใช้ใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาตัวเลขแนวทางไปวิเคราะห์ไปคัดกรองอีกเทื่อนึงสักก่อนนะคะ การซื้อ ตัวเลขการจัดพิจารณาตัวเลขตัวเลขมีความเสี่ยงทุกตัวนะคะเนาะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมที่เขามารับชมรับฟังแล้วต้องพิจารณาต้องกลั่นกรอง อย่าให้เดือดร้อนเจ้าของอย่าให้เดือดร้อนผู้อื่นเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ พิจารณาซื้อหน่อยๆพอได้ฟัง นะคะคันบ่มั่นใจซื้อตัวละบาทสองบาทไปกับพ่อนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนารวมพลังสามสำนักอาจารย์สมยศลุงหมานหนุ่มโชคนะคะ เพราะว่า แอดจะลงก่อนที่แอดจะไป ปฏิบัติหน้าที่งานประจำของแอดเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจน เจอกันใหม่ อาจจะเป็นการสรุปเล่า ทุกสำนักนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ลืมไปค่ะท่านผู้ชมค่ะขอกราบขอบพระคุณอาจารย์สมยศลุงหมานและอาจารย์หนุ่มโชคนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้แอดได้เป็นสะพานบุญให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ได้ไปเป็นแนวทาง ได้นำไปคัดกรองได้นำไปเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ทั้งสองทั้งสามสำนักขอให้สุขภาพแข็งแรงร่างกาย สมบูรณ์ เพิ่มพูนคือเงินคล่อง กองแก้วนะคะท่านผู้ชมขาอย่าอึดอย่าอยากอย่าทุกข์อย่ายาก ขอให้อาจารย์ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะทั้งสามสำนักขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ